อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนยู มาดริดหรือบาเยิร์น อดีตแข้งชี้สโมสรที่โอซิเมนอยากไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ซันวาโตเร่ บาวนี่ อดีตกองกลางนาโปลีออกมาเปิดเผยว่าวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรีย พร้อมย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้ ช่วงที่ผ่านมาหัวหอกวัย 24 ตกเป็นข่าวผูกพันกับหลายสโมสรทั่วยุโรปเช่นแมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล เชลซี มาดริด และบาเยิร์น แต่ล่าสุดบาร์นี่อ้างว่าโอซิเมนพร้อมบอกปัดทีมอื่นเพื่อย้ายซบปีศาจแดงเท่านั้น วิกเตอร์โอซิเมนจะไม่ย้ายกลับไปเล่นในฝรั่งเศสเพราะเขาเคยเล่นที่นั่นแล้วเช่นเดียวกับในเยอรมัน เขาก็จะไม่ไปลิเวอร์พูลหรือเชลซีด้วยเพราะทั้งสองทีมไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก ในบรรดาทีมที่ตกเป็นข่าวกับเขาทั้งหมดผมรู้มาว่าเขาอยากไปแค่แมนยูหรือเรอัลมาดริดเขาไม่สนใจทีมอื่นเลย สำหรับโอซิเมนเพิ่งระเบิดผลงานสุดยอดด้วยการทำไป 31 ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วช่วยนาโปลีคว้าแชมป์ลีกอิตาลีได้สำเร็จ ตามรอยตำนานดีไหมเช็คเบอร์ว่างแมนยูรอรับเมสันเมาท์ เปิดเบอร์เสื้อแมนยูไนเต็ดที่ยังว่างพร้อมรอรับเมสันเมาท์ มีหมายเลขตำนานด้วยส่วนเบอร์ที่ใช้กับเชลซีมีราฟาวารานจับจ้องอยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซีเรียบร้อย ค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์เหลือเพียงแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น หากเมาท์เข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีเบอร์ที่ว่างอยู่พร้อมรองรับดังนี้ หมายเลข 4 เบอร์นี้ว่างลงหลังฟิลโจนอำลาโรงละครแห่งความฝันไปแล้ว แต่ว่าหมายเลขนี้เหมาะกับกองหลังมากกว่า และดูเหมือนว่าราเฟลวารานมีโอกาสจะเปลี่ยนจากเบอร์ 19 มาใช้เบอร์นี้อยู่เหมือนกัน หมายเลข 7 นี่คือหมายเลขเสื้อที่สำคัญของแมนยูหลังตกเป็นของบรรดาตำนานทั้งคริสเตียโนโรนัลโด เดวิดเบคแฮม เอริกคันโตนาและแบรนด์ร็อบสันเป็นต้น ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอเลฮันโด กานาโชปีกดาวรุ่งอาร์เจนตินและเจดอนซานโชมีลุ้นใส่เสื้อเบอร์ 7 แต่การเข้ามาของเมาส์ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกัน หมายเลข 15 ฤดูกาลที่แล้วเบอร์นี้เป็นของมาเซล ซาบิเซอร์กองกลางทีมชาติออสเตรเลียที่ย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราแต่ไม่มีออปชั่นซื้อขาด หมายเลข 19 เมสันเมาส์ใส่เบอร์ 19 ให้กับเชลซีแต่กับแมนยูมีวารานจับจองอยู่ อย่างไรก็ตามมีโอกาสที่วารานจะเปลี่ยนไปใส่เบอร์ 4 เพื่อเปิดทางให้เมสันเมาส์ได้ใช้หมายเลขโปรดของตัวเอง ส่วนเบอร์อื่นที่ยังว่าง 13 24 26 27 30 31 32 37 และ 38 กาตาร์มาแน่ สื่อแฉข้อเสนอเซอร์จิมส่อแห้ว เดวิดเฮลเลอร์นักข่าวจากบลูมเบิร์กระบุเซอร์จิมแรดคลิฟมีโอกาสริบหรี่ที่จะได้ครอบครองแมนยูเพราะข้อเสนอของเขาไม่เป็นผลดีต่อคนที่ถือหุ้นขนาดเล็กอยู่กับปีศาจแดงในปัจจุบันจนทำให้คนเหล่านั้นต่อต้านข้อเสนอของแรดคลิฟ เซอร์จิมแรดคลิฟมีโอกาสน้อยมากๆที่จะเทคโอเวอร์แมนยูยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตามการเปิดเผยของเดวิดเฮลเลอร์นักข่าวสายธุรกิจของบลูมเบิร์กสื่อชื่อดัง นับตั้งแต่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศรับฟังข้อเสนอการซื้อหุ้นบางส่วนและการขายขาดเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มันก็มีแรดคลิฟกับชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีนักธุรกิจกาตาร์ที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการเทคโอเวอร์ทีมไปเลยมากที่สุด โดยที่แรดคลิฟมักจะถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง อย่างไรก็ตามล่าสุดเฮลเลอร์บอกว่าที่จริงแล้วโอกาสที่แรดคลิฟจะประสบความสำเร็จได้มันมีน้อยมากจนเกือบจะดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะข้อเสนอที่แรดคลิฟยื่นเข้ามาระบุว่าเขาจะครอบครองหุ้นส่วนใหญ่ที่มาจากตระกูลเกลเซอร์ ส่วนเหล่าผู้ถือหุ้นระดับเล็กๆที่ถือหุ้นอยู่กับแมนยูในปัจจุบันจะยังได้ถือหุ้นเหล่านั้นต่อไป แต่จะไม่ได้อะไรจากข้อเสนอนี้เลยแน่นอนว่าหุ้นส่วนขนาดเล็กเหล่านั้นไม่ปลื้มกับข้อเสนอนี้สุดๆในส่วนของผมนั้นผมได้รู้เรื่องจากอีกมุมหนึ่งเกี่ยวกับข้อเสนอของแรดคลิฟ ผมได้ยินมาจากที่ปรึกษาของแมนยูไนเต็ดว่าในปัจจุบันข้อเสนอของเขามันแทบไม่มีทางได้รับการตอบรับ และผมหมายความว่ามันอย่างนั้นจริงๆสาเหตุมันเป็นเพราะข้อเสนอของเขามันมีรูปแบบว่าจะเป็นการซื้อหุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นตระกูลของเกลเซอร์ และไม่ให้อะไรกับผู้ที่ถือหุ้นขนาดเล็กเลย พวกที่ถือหุ้นขนาดเล็กเป็นกองทุนที่หวังรายได้เอาไว้สูง หลักๆแล้วพวกเขาเป็นกองทุนจากสหรัฐและมีบางส่วนที่อยู่ในสหราชอาณาจักร ผมได้ยินมาว่าพวกเขาแสดงเจตนารมณ์กับบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจนผ่านทางจดหมายว่า ถ้าคุณถูกใจข้อเสนอนี้ที่เป็นผลร้ายต่อเราไม่ให้อะไรเราเลยจนทำให้เรามีหุ้นน้อยลง ในขณะที่ตระกูลเกลเซอร์เป็นฝ่ายได้ทุกอย่างแล้วก็เราจะยื่นฟ้องร้องแน่นอน ทางเลือกของแฮร์รี่เคนอยู่เพื่อสร้างสถิติหรือย้ายเพื่อความสำเร็จ บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจแห่งบุนเดสลีกายังเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ และจะเข้ามาร่วมซ้อมปรีซีซั่นกับทีมได้ ขณะที่แมนยูไนเต็ดก็ต้องการตัวเคนอย่างมาก หลังเคยพยายามคว้าตัวดาวยิงวัย 29 เมื่อปี 2015 มาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากสเปอร์ไม่ต้องการปล่อยออกไปให้คู่แข่งในลีกเดียวกัน ปัจจุบันเคนเหลือสัญญากับสเปอร์แค่ปีเดียว และคำถามที่เป็นประเด็นมากที่สุด อนาคตของแฮร์รี่เคน ซึ่งเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของสโมสร จะไปจบลงที่ใด โอกาสสูงมากที่เคนจะย้ายออกจากสเปอร์ โดยเดนิเอล เลวีประธานสโมสรก็พร้อมปล่อยตัวออกไปหากได้ราคาขั้นต่ำ 100 ล้านปอนด์ ซึ่งก็จะทำให้ทั้งบาเยิร์นและแมนยูต้องพิจารณาอย่างหนัก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 แมนยูเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันด้วยการมองหากองหน้าคนใหม่มาร่วมทีม โดยพวกเขาจ่ายเงินเพียงแค่ 24 ล้าน เพื่อคว้าโรบินฟานเพอร์ซี่ ที่ยังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียงปีเดียวมาล่าตะข่ายได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม เคนซึ่งทำไป 213 ประตูจาก 320 เกมในลีกสูงสุด เป็นรองแค่อลันเชียเลอร์อดีตดาวยิงนิวคาสเซิล ในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปจากฟานเพอร์ซี่อย่างสิ้นเชิง สเปอร์ไม่รีบร้อนที่จะขายเคนออกไป หากไม่ได้ค่าตัวตามที่ต้องการ แต่สำหรับหัวหอกทีมชาติอังกฤษเอง ก็อาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่สับสน ว่าต้องการอยู่ในสเปอร์ต่อไป หรือแยกออกไปเพื่อหาความสำเร็จในเส้นทางอาชีพ ที่ผ่านมามาดริดสโมสรดังแห่งลาลิกาสเปน เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเคน หลังการตัดสินใจปล่อยคาเรมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าฝรั่งเศสออกไปเล่นให้กับอัลอิติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบีย มีรายงานอ้างว่ามาดริดอยากได้เคนไปสานงานต่อจากเบนเซม่า แต่ไม่มีการเจรจาเป็นรูปธรรม ล่าสุดจากการที่เอ็มบัปเป้หัวหอกแปแชร์ประกาศไม่ต่อสัญญาออกไป ก็ทำให้มาดริดมุ่งความสนใจมาทันที อย่างไรก็ตามในเวลานี้มีเพียงบาเยิร์นและแมนยูที่สนใจเคนอย่างจริงจัง แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการใดๆได้เลย การย้ายไปยังเสือใต้